พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย พระราชทานเงินให้แก่โรงพยาบาล 9 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลศิริราช สถาบันบำราศนราดูร โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โรงพยาบาลยะลา โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต จำนวนโรงพยาบาลละ 200,000 บาท เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ในนามของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 เป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ทำให้ขณะนี้เกิดเป็นโรคติดต่อในหลายพื้นที่ ทั้งนี้ได้ทรงห่วงใยและใส่พระทัยต่อการดูแลรักษาคนไข้ ทรงมีพระกรุณาธิคุณ พระราชทานเงินในนามของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย